ครับสวัสดีครับจากร้านทอมอเตอร์ประคนชัยนะครับ Wave ร้อยสิบ ไอ คันนี้ สตาร์ทไม่ติดนะครับ สงสัยตัวไหนก็ต้องเช็คดูก่อนนะครับ เริ่มเช็คตรงไหนก่อน อันดับแรกนะครับแบตเตอรี่ไม่มีเลยนะครับคันนี้ ทางร้านก็เลยจัดแบตเตอรี่ของ Leo นะครับซึ่งเป็นแบตเตอรี่ ห้า แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดสวิตช์ โอ้ไฟขึ้นไฟโชว์แล้วนะครับ อาดูดูแรงดันมันก่อนสิใส่แบตเตอรี่จะขึ้นไหม ไม่มีแรงดันน้ำมันเลย ไม่ขึ้นเลยนะครับ ไม่มีเสียงดังจากปั๊มด้วย แสดงว่าปั๊มหรือมอเตอร์พังครับ อาจจะใช่ อาเช็คก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ เรามีตัวไว้ลงนะครับ เรามีตัวไว้ลง ตรงกันไหมจอนี่อันเดียวกันเลยเนาะ ของร้อยสิบ ไอ ของ ซี แซด ไอ เลยนะครับ นี่ตัวเดิมที่ว่า ไม่ได้ยินเสียงจากมอเตอร์เลยนะครับตัวนี้อ่ะ ลองดูสิ ว่าจะเป็นยังไง อ่า กดหน่อยจอนกด ลืมยินอันไหน ใส่ปั๊มลงแล้วนะครับก็ใช้ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เลยต้องรื้อสายเลยนะครับงานนี้ อาจจะมีสายขาด โอ้ทุกอย่างวุ่นวายไปหมดเลยนะครับดู การบัดกรีการต่อแบบ เอาเราไล่ไม่เลยอาโจนะ เราเป็นช่างไฟอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ปั๊มเชื้อเพลิงนะครับเบิกศูนย์แล้วนะครับ ของศูนย์เลยนะครับแท้ๆ
เหมือนกันกับร้อยสิบตัวเก่า
ครับ
ซี แซด ไอ
แท้ๆจากศูนย์บริการนะครับอะไร
โอ้มึงแย่น้ำมาสิไม่งั้นไม่หายไม่ได้ไปเรียนโอ้กำลังอัดไอ้นี่นะ
ของแท้ๆนะครับ นี่นะครับ อ้าว ประกบแล้วก็เทสเครื่อง รอเจ้าของมารับได้เลยคราวนี้ ทดสอบ อ่านะครับ ในที่สุดก็ ผ่านครับ